เออ
คือแนวโน้มเนี่ยมันผมเชื่อว่ามันจะพีคในช่วงกลางเดือนมกราคม
ก็ ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้หยุดคนเคลื่อนย้ายเอ่อ
ครับ
เดินทาง ปล่อยให้คนเนี่ยฟุ้งออกไปทั่วประเทศเนี่ยการเดินทางในช่วงเนี่ยตั้งแต่ คืนวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยแล้วก็กลับเข้ามาอีกเนี่ยเอาเชื้อโรคเอ่อออกไปแพร่แล้วก็เดี๋ยวก็เอาเชื้อโรคกลับเข้ามา ผมว่ารอวันที่สิบห้าเนี่ยหลังจากผ่านระยะฟักตัวมาสักระยะหนึ่งเนี่ยจะได้เห็นว่าสถิติเนี่ย ถึงมีการออกมาพูดไงวันนี้เหมือนกับว่าพูดล่วงหน้าว่า ถ้าไม่ไม่กาดสูงไม่ระวังนู่นนี่นั่นจะได้เห็นหลักหมื่นวันนี้เริ่มเริ่มมีการพูดในเชิงขู่แล้วไง
พูดให้ทำใจแล้วพูดให้ทำใจ
เออขู่ให้ทำใจ ว่าว่าไม่ใช่ความบกพร่องของของ รัฐบาลนะในการควบคุม โรคระบาดครั้งนี้แต่ว่าเป็นเพราะว่าประชาชนไม่สนใจที่จะดูแลรักษาสุขอนามัยของตัวเองมันก็เลยทำให้ระบาด ทำไมคุณไม่หยุดการเคลื่อนย้ายของคนออกไปผมก็ไม่เข้าใจ
ซึ่งเราสิ่งที่เราพูดอยู่เนี่ยมันจะมันจะมีผลกระทบต่อต่อเศรษฐกิจปีหน้านะครับซึ่งเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเราตอนท้ายเราจะเข้าไปฟังว่าว่าประมาณไหน
ครับ อืม
แต่ว่าเอ่อเหตุการณ์ที่มันเกิดเนี่ยผมคิดว่า ถ้าจะถาม อยากจะเห็นใจภาครัฐแต่มันก็ไม่ค่อยแฟร์กับประชาชน
ครับ
ประเด็นก็คือว่า สิ่งที่พูดมาตลอดมันเหมือนทำให้คนชะล่าใจจริงๆนะครับการสื่อสารการอธิบายการสร้างภาพว่าเรา
อืม
เอาอยู่ นะครับเป็นศูนย์ทุกวัน นะครับทั้งทั้งที่ต่างประเทศโดยเฉพาะพม่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เมื่อสัก สองสาม เดือนที่แล้ว
ครับ
มันก็มีสัญญาณเตือนมาแล้ว
อืม
นะครับแต่ถ้าเราไม่วางแผนป้องกันหนึ่ง สอง สามเนี่ย มันก็จะเกิดการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบที่เห็น
ครับ
แต่ข้ออันตรายที่สุดเลยเท่าที่ผมประเมินเนี่ยคือ คือเกิดจากทำให้คนประชาชนเนี่ย ก็เลยเกิดความชะล่าใจ
อืม
ไม่เรียกว่ากาดตกครับผมว่าไม่มีกาดแล้วเพราะว่ามั่นใจในระบบ
ครับ อืม
ที่เราคุยว่า อะไรได้รับการยกย่องอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกนะ
ครับ
คือถ้าถ้าเราสื่อสารแบบนี้โดยตลอดนะประชาสัมพันธ์แบบนี้โดยตลอด มันมันไม่มีใครเขา
อืม
คิดหรอกว่ามันจะเกิดแบบนี้
อืม
อันนี้ผมว่าเป็นข้อเสียของการ
ครับ
การสื่อสาร มวลชนที่ทำให้คนไขว้เขว
ครับ
นะครับ มันก็เลยทำให้คนรู้สึกไม่ค่อยระมัดระวัง
อืม
นะครับใส่หน้ากากก็เหมือนกับใส่เป็นพิธี
อืม
แล้วก็ไปในทุกๆที่โดยเฉพาะ
ครับ
คนที่ เกี่ยวกับเรื่องแรงงานเถื่อนเกี่ยวกับคน บ่อนซึ่งบ่อนตอนนี้รอบนี้เป็นถือว่าเป็น
อืม
super spreader
ครับ
นะครับไม่เหมือนสนามมวยตอนนั้น
อืม
คนบคนเล่นการพนันผมว่ามีมีทุกจังหวัดแหละครับ
ครับ อ่ะอย่างวันนี้ก็เริ่มปะทุแล้วไงจากจากเอ่อปะทุจากระยองใช่ไหมฮะอาจารย์สุรชัย
และ ใช่ ใช่
ตอนนี้
ใช่
ก็มีมีการปะทุออกมาอีกแล้วบอกว่ามีบ่อน
มันจะกระจายไปทั่วเลยคราวนี้
บ่อนท่าใหม่จันทบุรี
ครับ แล้วเล่นข้ามจังหวัด
เออ เออมันก็เป็นจังหวัดติดต่อ
ก่อนหน้านี้ก็เล่นเล่นข้ามชายแดนเล่นข้ามประเทศ
ครับ อ่าฮะ
พอต่างประเทศปิดก็มาระบาดเต็มไปหมดซึ่ง
ครับ
ผมว่าไม่มีใคร ที่เราอายุขนาดนี้แล้วไม่รู้หรอก
อืม
นะครับ
ไม่ไม่ต้องอื่นไกลครับ Google ยังรู้เลยอ่ะ ลองลองเออลอง
<laughs>
search keyword เนี่ยบ่อนเนี่ยนะ
เออ
Google มันขึ้นมาใน Google Map อ่ะมันจิ้มมันยังรู้เลยว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนบ้าง แล้วทำไมเจ้าหน้าที่
อันเนี้ยอันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ผมว่า
เออ
ผมว่าพระอืดพระอมพูดไม่ออก
ครับเออ
ผมว่าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะออกมาปฏิเสธก็ไม่ได้ออกมายอมรับก็ไม่ได้
ครับ เออ
จะออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้ก็ไม่ได้ผมเลยดูแต่ละท่านเนี่ยน่าสงสาร
อืม ครับ อืม
น่าเหมือน เหมือนแบบ
อืม
เหมือนแบบ อมทุกข์ไว้อะ
เออก็อมไว้
เออ
อมไว้
เหมือนกิน เหมือนกิน เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันเผ็ดปากก็พูดไม่ได้อีกอะไร
เออ เออ
นะครับก็อันนี้
เรียกว่า อืม
ส่วนอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่ผมดูแล้ว น่าจะแตกต่างกันรอบแรกแล้วก็อาจจะ เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจแรงก็คือเรื่อง
ครับ
การไม่ประกาศล็อกดาวน์เนี่ย
อืม
อันนี้เนี่ย ผมว่า ผู้ใหญ่ก็ชั่งใจอยู่
ครับ
เราได้เราจะได้ยินไว้ประมาณเจ็ดวันค่อยประเมินผล
ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกไงว่ามัน เกิดเหตุการณ์ในช่วง คาบลูกคาบดอกปีใหม่
อืม อ่าอ่าฮะ
ไอ้ครั้นจะประกาศปิดก่อนปีใหม่ผมว่า
อืม
เขาก็กลัวกระทบเศรษฐกิจแรง
ครับ
ไอ้ครั้นประกาศหลังปีใหม่
อืม
พอทนไม่ไหวประกาศหลังปีใหม่ ก็กระทบเศรษฐกิจแรง
ครับ
และอาจจะแรงกว่าเพราะว่าเชื้อมันยิ่ง
ใช่
ทวีคูณ
ใช่
มันประกาศตอนไหนก็หนักเท่ากันเพราะหนักใกล้ๆกันพอกัน
ครับ เออ
ผมเลยคิดว่า
ครับ
เดาใจว่าก็คงรอหลัง
อืม
พ้นปีใหม่ดีกว่า
ครับ
นะครับ
คือการที่ท่าทีของรัฐบาลเนี่ยที่ไม่มีความชัดเจนในการบริหารจัดการโรคระบาด ในขณะนี้เนี่ย เอ่อมันทำให้เกิดความเสียหาย เกิดขึ้นยังยังหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยคุณเกรงว่าจะกระทบเศรษฐกิจถามว่าตอนนี้บรรยากาศของการท่องเที่ยวคนอยากจะไปเช็คอินโรงแรมไหมผมเชื่อเลยว่าตอนนี้คนทยอยโทรไปเนี่ยโทรไปไม่ได้ไปจองนะไป cancel cancel นะครับทั้งตั๋วเครื่องบินทั้งห้องพักทั้งนู่นนี่นั่นคือมันมันไม่รู้ว่าระหว่างเดินทางไปที่จุดหมายปลายทางเนี่ย
ใช่
จะต้องเจอด่านคัดกรองเนี่ยเข้าสักกี่ด่าน
ใช่
แล้วจะต้องไปถูกกักตัวหรือเปล่าเขาให้ผ่านหรือเปล่าจังหวัดนี้ให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่าน
ครับ
และเสียเวลาปกติอาจจะใช้เวลาเดินทางแค่สี่ชั่วโมงแต่อาจจะต้องใช้เวลาถึงแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเนี่ยคนมันไม่มีอารมณ์ที่จะไปไปเฮฮาแล้ว
ใช่
ขอขอเรียกว่าเอ่ออยู่บ้านเอ่อเอ่อ ปลอดเชื้อดีกว่า
ครับ
นะฮะเออ
ก็ ก็เมื่อเมื่อเย็นก็ประกาศอะไรอ่ะ
ครับ
เอ่อสภาพการจราจรถนนมิตรภาพอ่ะ
ใช่
คือถ้าเป็นทุกปีป่านนี้เราก็ติดตั้งแต่วังน้อยแล้วอ่ะ
เออที่นั่นอีกฮะอาจารย์สุรชัย
แต่ปีนี้หลวมอ่ะ ไหลสบาย
ที่สามศูนย์สี่อ่ะเส้นกบินบุรีอ่ะก็โล่งตลอด
ฮะ เปิด
นะฮะ
อ่า
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าไปแล้วบางส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งอาจจะตามไปแต่ผม
อืม
ผมก็คิดอย่างนี้ว่า เออเมื่อเช้าก็ฟังเหมือนกันอุปนายกด้านสมาคมท่องเที่ยวในประเทศ
ครับ
ก็บอกยอดการจองหรือยอดท่องเที่ยวในประเทศมันก็หายไปแล้วตอนนี้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
ฉะนั้นผมก็ประเมินส่วนตัวนะว่าส่วนใหญ่ที่กลับเนี่ยก็คือกลับไปหาญาติพี่น้อง
อืม ครับ อืม
ไม่ได้กลับไปเที่ยว
อืม
เพราะฉะนั้นการจะหวังเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยวจากในประเทศที่ส่วนกลางหรือคนกรุงเทพหรือกลับบ้านนอกไปเพื่อไปเที่ยวเนี่ยน้อย
ครับ เอาถ้ายกตัวอย่างอย่างผมเองเนี่ยก็เคยเคยมีความคิดว่าจะกลับไปภูมิลำเนาที่
อ่า อ่า
ที่ชัยนาทใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยเราอยู่ในพื้นที่สีส้มเราจะไปอยู่ไปที่ชัยนาทไปพื้นที่สีเหลือง
ใช่
และตอนนี้ก็มีกติกาว่าพอเราไปถึงปุ๊บเนี่ยเราจะต้องไปรายงานตัวที่ที่
อ่า
เอ่ออสมไปรายงานตัวนู่นนี่นั่นแล้วแล้วก็ต้องเก็บตัวอยู่อยู่กับบ้านสิบสี่วันห้ามไปไหนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเอ่อญาติพี่น้องเราจะเดือดร้อน
ครับ ครับ
เอออย่างนั้นเราก็สู้ไม่ไปเราก็ยกเลิกไม่ไปดี
ก็ เราก็เลี่ยงไปเราก็เลี่ยงไป
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการจะไปหาญาติพี่น้องส่วนหนึ่งก็เลี่ยงได้ส่วนหนึ่งก็ ก็อยากไปไงเพราะว่าโหปีละหน
ครับ อืม
ก็ก็ก็ต้องปล่อยเข้าไปครับ
ครับ
ทีนี้ปล่อยเข้าไปก็เป็นเรื่องของแต่ละจังหวัด
เออ ใช่
ซึ่งอันเนี้ยหนักที่ผู้ว่าแล้วล่ะ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เศรษฐกิจในจังหวัดผมก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะกระเตื้องเท่าไหร่
ครับ
นะครับตอนนี้ในกรุงเทพเอง เอ่อก็มีคนออกมาจับจ่ายใช้สอย
อือฮึ
มันจะไม่ถึงขนาดแบบเกร็งเหมือนกับรอบแรก
ใช่ใช่
แต่ก็มีจำนวนที่ลดลงนะผมว่ามันหลวมหลวมเยอะขึ้นครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ผมว่าถ้าเรามาโดยขมวดว่า
ฮะ
สถานการณ์โควิดรอบสองเนี่ยมัน ขนาดไหนเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ถ้าเทียบก็คือ ถ้าเทียบก็คือแบบ ก็คือถ้า อะไรอ่ะ เอ่อระเบิดก็เป็นระเบิด รอบแรกก็จะเป็นลูกประมาณเท่าน้อยหน่า
อืม
รอบนี้ผมคิดว่าขนาดนาปาล์มอ่ะ
ครับ
มันจะแรงแรงในแง่ของ
อืม ครับ รัศมีการทำลายล้างกว้าง
เอ่อ รัศมีการทำลายล้างคน
ครับ
ยังมีจำนวนมากที่ยังชะล่าใจ
อืม
เพราะคิดว่ามันเคยชินแล้ว
ครับ
ป้องกันได้
ครับ
ไม่ได้กลัวแบบโอ้โหกลัวแบบจริงจังแบบรอบแรก
อืม ครับ
ใช่ไหมก็ยังมีประเภทชะล่าใจยังใช้คำนี้อยู่
อืม ใช่
นะครับยังมีการให้เปิดร้านนั่งกินได้จนถึง สี่ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย
อืม
ซึ่ง ก็มันก็คือคนกลุ่มเสี่ยงทั้งสิ้น
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น สรุปเลยก็คือในส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวนะ
ครับ
ไม่โทษใครผิดใครถูกแล้ว
เออ
ไม่โทษว่าใครมีบนดินใต้ดินแล้ว
ครับ
เอาเอฟเฟกต์ดีกว่าว่ามันจะมาขนาดไหนเนี่ยผมคิดว่ารอบนี้
อืม
แรงกว่ารอบแรกแน่นอน
คือผม
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวจำนวนคนนะ
ครับแต่ผมผมอาจจะ
เกี่ยวกับจำนวนเศรษฐกิจนะ